สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้ำพึ่งที่ปรึกษาการขายเชฟโรเลตขอนแก่น PIJITPHET ค่ะ
หมายที่ปรึกษาการขายเชฟโรเลตขอนแก่น PIJITPHET ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะพึ่งกับน้องไม้ค่ะจะมาแนะนำนะคะกระบะสี่ประตู Trailboss นะคะ คือรุ่นนี้เลยนะคะสี่ประตู Trailboss รุ่น Limited Edition นะคะ คือแต่งมาพร้อมให้คุณลูกค้าใช้งานเท่ดุดันมากเลยค่ะ เรามาเริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ กระจังหน้าของเรานะคะ รับกับโบไทสีดำทำให้ดูเข้มดุดันมากเลยนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะ ก็จะมาดูกันเลยนะคะ ทั้งล้อแม็กอัลลอย สิบแปด นิ้วค่ะ มาพร้อมกับซีรีส์ยางนะคะ สองหกห้าหกศูนย์ ค่ะ แล้วก็มากับซุ้มล้อนะคะ หนึ่งชุด สี่ ชิ้นนะคะ อันนี้ของแท้มาจากโรงงานเลยนะคะน้องไมค์
ถ้าเป็นตัวสี่ประตูยกสูงจะไม่มีซุ้มล้อมาให้เนาะ
ถ้า สี่ ประตูยกสูง ถ้าไม่ใช่รุ่น Limited Edition ตัวนี้นะคะ จะได้เป็นล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้วนะคะแล้วก็จะได้เป็นอ่าไม่ไม่มีซุ้มล้อแบบนี้นะคะ
อ๋อ
ลูกค้า อันนี้คือเขาแต่งมาให้ครบจบหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูห้องโดยสารกันเลยค่ะว่าด้านในจะกว้างขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะ ด้านในของตัวรถนะคะจะกว้างมากเลยนะคะ เวลานั่งเดินทางไกลนะคะ จะไม่เมื่อยไม่ปวดขานะคะ กว้างมากนะคะ ส่วนห้องผู้โดยสาร ก็กว้างเช่นเดียวกันเลยนะคะ นั่งนั่งชันขา น้องไม้ขายาวนั่งชันขาก็ยังได้เลยนะคะ
มีที่พักแขนให้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ มีที่พนักแขนตรงกลางให้ด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันค่ะ ส่วนตัวท้ายนะคะจะมาพร้อมกับ roll bar นะคะ ตัวนี้ roll bar ของแท้มาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นเหล็กแข็งแรงทนทานมากเลยค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับสติกเกอร์คำว่า Trailboss ด้านข้างนี้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นตัวสี่ประตูยกสูงธรรมดาตัวนี้จะไม่มีมาให้นะคะ ตัวนี้ก็จะไม่มีนะคะ อ่าเรามาดูด้านท้ายกันเลยค่ะ ด้านท้ายของเรานะคะ จะมาพร้อมกับสติกเกอร์ สาม เอ็ม จากโรงงานนะคะ แกะคำว่าโคโลราโดด้านหลังให้คุณลูกค้านะคะทำให้ดูแบบเท่มีสไตล์มากเลยนะคะ รับกับโบไทสีดำของเรานะคะ จะทำให้ดูโดดเด่นและก็ เข้มยิ่งขึ้นนะคะ
ข้างบนจะมีหลอดไฟดวงที่สามให้ด้วยนะคะ
อ่าตัว roll bar ของเรานะคะ ยังมาพร้อมกับนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ เวลาวิ่งทางไกลนะคะ วิ่งตอนกลางคืนเนาะจะได้เห็นชัดเจนด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่าเรามาดูตรงห้องผู้โดยสารคนขับกันก่อนนะคะ ว่านะคะกว้างขนาดไหนเนาะ และยังมาพร้อมนะคะ พวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ ถุงลมนิรภัยสามลูกนะคะ อีกตัวหนึ่งอยู่ที่ตรงเข่าของคนขับคืออยู่ตรงนี้นะคะ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ส่วนหน้าจอทัชสกรีน เจ็ด นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ยู เอส บี แล้วก็ Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะ สี่ประตู สี่ประตู Trailboss คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อยซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับเทอร์โบแปรผันด้วยนะคะ เราไปดูออปชั่นแล้วก็ความคุ้มค่าที่ลูกค้าจะได้รับไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเพิ่งให้น้องไม้นะคะ แจ้งโปรโมชั่นแล้วก็ส่วนลดที่พิเศษที่สุดตอนนี้ด้วยค่ะ
สำหรับโปรโมชั่นเจ้า Trailboss คันนี้นะคะ ราคาปกติอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นเหลือเพียง หกแสนสามหมื่นสามพัน บาทค่ะ
คุ้มค่ามากเลย
ลูกค้า ค่ะ ลูกค้าจะสามารถซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ จัดทำสัญญาก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้หมดเลยนะคะ แล้วสีล่ะคะพี่พึ่ง
ส่วนสีรถนะคะ แต่ละรุ่นจะเหลือสีไม่ครบทุกสีนะคะ ลูกค้าลูกค้าสนใจนะคะ หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ มีช่องทางติดต่อเรายังไงบ้างคะน้องไมค์
ลูกค้าสามารถ inbox เข้ามาสอบถามจะเป็นเชฟโรเลตขอนแก่น PIJITPHET สำนักงานใหญ่นะคะ สอบถามได้เลยหรือว่าจะเป็นเพจส่วนตัวของไมค์โปรโมชั่นเชฟโรเลตขอนแก่นนะคะ หรือโทร ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า สี่ สอง สี่ ค่ะ
ค่ะ หรือว่าจะติดต่อน้ำผึ้งเองเลยนะคะ โดยตรงเลยนะคะ ก็ที่เชฟโรเลตขอนแก่น by น้ำผึ้ง PIJITPHET ค่ะ หรือจะโทรที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สาม สี่ ศูนย์ หก ห้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดโปรโมชั่นที่ดีและถูกที่สุดของเชฟโรเลตในตอนนี้ค่ะ บอกเลยนะคะว่าล็อตนี้ล็อตสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดพลาดบอกเลยว่าน่าเสียดายนะน้องไม้เนาะน่าเสียดายมากอะค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคุณกับน้องไม้นะคะ
น่าเสียดายค่ะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะ พึ่งกับน้องไม้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ